งานมอเตอร์โชว์ปี 2023 นี้ Royal Enfield เปิดตัวรุ่นใหม่ Super Meteor 650 ปี 2023 แต่ถ้างบไม่ถึงที่จะซื้อมือหนึ่ง เอาคันนี้ไปขี่ก่อน นั่นก็คือ Royal Enfield Meteor 350 รถปี 2021 ที่วิ่งเพียง 5,800 โลนะครับนะฮะ มาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่านะครับท่านผู้ชม เย้ 5,800 โลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ โอ้โหหนึ่งสูบลูกโตเสียงมันจะเป็นยังไงไปชมครับผม บอกเลยว่าราคาเราเปิดเพียง 119,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ ส่งฟรีกันทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์กันได้ทั่วประเทศไทยเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ร้านเรานะฮะ มีส่วนลดให้นะครับ ซื้อสดลดได้อีกนะครับ ใครหาอยู่บอกเลยรีบจับจองนะครับ สีเป็นน้ำเงิน Stellar นะครับนะบอกเลยว่า ทรงนี้เป็นคลาสสิกนะครับ แล้วก็พักเท้านี่ให้มาเป็นแบบทรง cruiser นะฮะถ้านั่งมันก็จะยื่นๆหน่อยนะเดี๋ยวคอมให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีคลิปก็จะยาวๆหน่อยนะฮะ จัดไฟแนนซ์ก็ออกรถนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงเดี๋ยวรายละเอียดดาวผ่อนนะครับเดี๋ยวดูได้ที่ใต้นะครับนะฮะก็ส่วนสูงนะครับ ไม่สูงมากนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ใหม่กริบใหม่กริบนะใครหาอยู่นะครับทรงแบบนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับร้านเราตั้งอยู่วงเวียนพระราม 5นนทบุรีนะครับ อยากได้นะครับ มาดูกันได้ที่วงเวียนพระราม 5ครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้ว พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าเราจะพาทุกท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกรีวิวอะไรกันอีกฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ